เอาเลยครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะกับพบกับ Dark Souls 2 ใน part ที่ 8 นะครับผมตอนนี้ก็ ตายไปทั้งสิ้นนะครับ 8 part ก็ 188 ศพนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ part ละ 26 ศพเท่านั้นเองครับ ไม่เยอะครับ รู้สึกว่ามันไม่189 ศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆ part นี้ผมเคยอัดไว้แล้วนะครับ แต่ว่า ไฟดับนะครับ แล้วก็ทำให้ต้องเล่นใหม่ ตายใหม่เล่นใหม่ในเกมยังไม่พอต้องอัดใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับผมคุยกับแม่นางคนนี้แล้วก็จะจ่าย 2,000 โซนะครับเพื่อเปิดทางด้านซ้ายตรงนี้เราก็จะไปได้ครับข้างในนี้มีอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเดินมาสักพักหนึ่งแล้วก็ไฟดับพึบเลยฮะข้างล่างนี้เป็นหลุมแน่นอนครับตกไปนี่รับรองได้เลยฉะนั้นพยายามอย่าเล่นอะไรพิเรนเพื่อ มันเดินติดอะไรวะเมื่อกี้ผมสาบานได้เลยว่าผมเดินติดอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ถลายออกนอกรันเวย์ไปเลยฮะนี่แถวนี้ครับแถวนี้ครับเนี่ยดูครับเดินแล้วมันติดฮะ เดินติดปุ๊บมันเลี้ยวขวาให้เองอัตโนมัติแล้วมันก็ ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักฉันไม่เคยคิดเพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายใน นี่เริ่มคลิปมายังไม่ได้ตีกับใครเลยตายไปกี่ศพแล้วเนี่ยโอ้ค่อยๆเดินดีกว่าครับน่ะมันติดเนี่ยแล้วมันก็เนี่ยมันลากผมไปขวามือเนี่ยให้กูตกให้ได้ใช่ไหมฮะอุ้ย ผ่านแล้วโว้ยมีอีกปะเนี่ย โอ้ยอย่ามันดันกูอีกแล้วมันดันกูอีกแล้ว ดูครับกว่าจะผ่านฮะโอ้โห ขอรับความคุณจาก CVD International ด้วยครับไว้ในที่สุดก็ได้รู้สักทีว่าข้างหน้ามันมีอะไร ฮัลโหล
Leave me alone.
Leave me ฮัลโหล มีใครมีอยู่หนึ่งคน หนึ่งคน โอ้อุ้ยโอ้โหยิงธนูมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวเก็บของก่อนโอ้เยอะจุงเยอะเยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะโอ้ไปแล้ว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 ขึ้นบันไดแล้วครับ โอ้นี่มีอะไรแล้วเราลงมาตรงนี้แล้วเราขึ้นได้เหรอครับเนี่ย อ้าวชิบหายแล้ว ต้องลงไปข้างล่างเหรอตายปะดิ ผมว่าลงไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยตรงนี้หวาดเสียวมากครับเหมาะแก่การตกตึกมากเลยฮะ มันจะมีอะไรมาทำให้เราตกหรือเปล่าวะ ทำไมทำอย่างนี้ ตกใจหมดเลย รู้สึกว่ามีไอเทมอยู่ตรงนี้ฮะมันสามารถที่จะกระโดดข้ามไปได้หรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ย กูก็ไม่น่าโลภเลยหรือว่าขึ้นไปชั้นบนแล้วเก็บวะ ไอหมอนี่ นี่แน่นี่แน่ผมว่าไปได้วะ เชื่อผมไหมครับ เราต้องพิสูจน์กัน อุ้ยอุ้ยเอาไม่ทันอ้าว เอ้ยโอ้โหอุตส่าห์มาแล้วกลับยังไงเนี่ยผมว่ามันต้องแบบว่าอาจจะไม่ต้องโดดก็ได้เหมือนกับว่าแค่เดินลงไปมันก็น่าจะถึงแล้วนะฮะ อย่างนี้ครับยัง ถึงตายสิหรือว่าอาจจะแบบกระโดดพอกระโดดลงไปแล้วให้รีบกดเก็บเลยครับ มันจะเก็บขึ้นมาได้ทันทีครับเดี๋ยวลองดูฮะเฮ้ยเก็บ ไม่ได้อ่ะ โอ้ อาจจะต้องโดดจากตรงนี้ก็ได้นะครับลองดูครับฮึบ นี่ไงเอ้าโอ้โหเก็บได้ครับโอ้ เราเก็บอะไรมาก็ไม่รู้ครับใช้ไม่เป็นด้วยฮะ ขากลับครับขากลับเฮ้ย ไม่เป็นไรฮะเราไปต่อก็ได้ครับชีวิตต้องเดินต่อไปครับตัวข้างหน้าครับมาแล้วครับ ถือไฟมาแล้วครับ ตีลงไปตีลงไปข้างหลังมาโอ้ เกือบไปแล้วเอาแล้วคนนี้เขาเป็นอะไร ขาก็ติดพื้น แล้วเขานอนไม่ลงเอาปังตับงกเอาละเมอละเมอละเมอ ละเมอเฉย โอ้เป็นท่าตายที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยครับโอ้นี่ไอเทมครับ ของดีเลยฮะ Small Orange Bird เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อุ้ย นั่นมันตัวอะไรกันนะ ค่อยๆย่องไปข้างหลังครับเราจะไปโอ้เห็นก่อนอย่า ทำอะไรอย่าตีอุ้ยอุ้ยโอ้โหรุนแรง รุนแรงมากไป อีกทีแล้วกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ๋อ เอาเหรอเอาเหรอล้มทำไมล้มทำไมฮะ สู้กับพี่อย่าหันหลังให้พี่น้อง เดี๋ยวอุ้ย อุ้ยลงไปเฉยตกใจ อ๋อเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโล่มาก่อนครับมาทีละตัวทีละตัวอย่าลุมอย่าลุม อย่าลุม บอกว่าอย่าโอ้โหทำบอกว่าอย่าลุมอุ้ย โอ้โห ทีเดียวตายครับไม่ไปแล้วทางนั้นน่ะไปก็ตายสิครับ Morning Star โอ้ก็ดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหที่แคบ ที่แคบที่เก็บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายแน่นอนกูตายแน่นอนนี่แน่ โอ้โหเกือบไปแล้วผมว่าต้องไปทางเดิมว่ะต้องไปเผชิญโชคครับมันเป็นอะไรที่โหดมากเลยครับ โอ้ มาแล้วฮะ มาแล้วครับโอ้ทีเดียวพอค่อยค่อยค่อยมาอย่าพึ่งโอ้โหโอ้โหลุมเลยจังหวะนี้ลุมเลยไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วมันตีเร็วมากครับแล้วแบบกันยากมากฮะ ตีสวนทีนี่ตีกลับไม่ได้เลยอย่านะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะยังตามมาอยู่ปะ โอ้โหยังตามอยู่อีกเอ้ย ใครใช้ทำสะพานที่รูเอ้ย ใครใช้ทำรูที่สะพานวะ จะล่อพวกมึงตกสะพานนี่แหละ นะครับเป็นวิธีการฆ่าที่แหลมที่สุดแล้วฮะ มา เข้ามา อย่าพึ่งโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวโอ้ยต้องดูรูที่สะพานให้ดีครับ นี่ฮะซิกแซกหน่อยครับซิกแซก ซิกแซกซิกแซก ซิกแซกโอเค ตกหรือเปล่าตกหรือเปล่า ไปนะฮะไม่อยู่แล้วครับโอ้ นั่นอะไรรู้สึกเหมือนหนีเสือปะจระเข้โอ้ทางตันที่ผ่านแล้วทางตันทางตันอย่าไปเกิดไป โอ้ ยังไงผมว่าก็ต้องสู้กับพวกมันก่อนนะครับเพราะว่า พอข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเนี่ยเราจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยโอ้มาทีละตัวก็เป็นนี่หว่า หรือเปล่าวะเหมือนพาคนอื่นมาด้วย ยังไงอุ้ยนี่ไงโอ้โหไหนบอกคนเดียวไหนบอก ขนลุกเลยมาเยอะขนาดนี้ขนลุกเลย มาทีละคนดีทีละคน โอ้โหง้างพร้อมกันเลยโอ้กินแป๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเอาแล้วนะอย่าตีโอ้โหโคตรโหด มันจะโหดไปไหนวะโอ้โหมีอ้อมเดียว อ๋อ คนเดียวกูก็ตายแหละเน้นผิวเอาละกัน มา ลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยลงมา ลงมาเลยลงทีละตัวดิทีละพอแล้วโอ้เอา อาวุธบินใหญ่เลยอาวุธบินใหญ่อย่าเพิ่งโอ้ยจะลุมตีอะไรกันขนาดนั้น ให้โอกาสฉันได้ทุบเธออีกสักครั้ง ฉันจะ ทำทุก ยังไม่ทันได้หลบเลยอะ เอาไงวะเอายังไงวะฮะเอา ยังไงยังไงอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ โอ้ กำจัดได้ตัวหนึ่งแล้วครับแล้วตัวนี้ด้วยอย่าพึ่งหลบ เอาสิเอาสิ บอก บอกบอก มันมีทั้งแส้มีทั้งอะไรก็ไม่รู้หลบก่อนอย่าพึ่งโอ้โหดูมันลุมดูมันลุม ตายแน่ตายแน่วู้วู้ เอายังไงฮะ เอายังไงอย่าพึ่งเดียวโอ้โห อุ้ยเล่นอย่างนี้เลย เล่นอย่างนี้เลยตีมาตีมาเยอะๆขอเยอะๆมานี่โอ้โอ้โอ้เยอะไปอันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไปขอเบาๆหน่อยเบาๆรอแป๊บโอ้ย โอ้ อย่างนี้เลยครับ งี้ตีมา หมดยังเนี่ยหมดหรือยังตะ เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะเอา จริงอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งหลบหลบ ชัดเจนชัดเจนชัดเจนโอ้โหเดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วมันเยอะมากมันเยอะมากแป๊บแป๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค ปีบ ลงมาครับลงมาครับ ทีละคนนะทีละคนไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับได้ทุกคนนะขึ้นมาตรงนี้ครับขึ้นมาตรงนี้ครับ เราจะมา สู้กันตรงนี้ครับ มาครับ มาครับมาครับมาเลยมาเลยเอาดิอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเว้ยอีกตัวหนึ่ง อย่าตี ล้มล้มขึ้นมา ลุกขึ้นมา ดีใจยิ่งกว่าฆ่าบอสได้ครับโอเคครับ ต่อไปก็ตัวข้างหน้านี้นะฮะ เป็นตัวสีแดงๆครับ ถือดาบเบอร์เรอเทอร์เลยฮะ ตัว หุยมีโล่มี แรงมาก รุนแรงเหลือเกิน ตีมา นั่นแหละนั่นแหละอย่าเพิ่งกินแป๊บโอเค มา มันมีโล่เหมือนเราเลยครับ เอาอย่างนี้อุ๊ยโอ้โหมันโหดมากมันโหดจัด มันโหดจัดเลยฮะ ยังไงดีครับทีนี้ ตีมา โอ้โห ตีโคตรแรง สุดยอด ไม่เคยพบเคยเห็น อย่าพึ่งอย่าพึ่ง สงสัยผมว่าต้องหลบเอาอ่ะ ต้องหลบเอาครับ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเอาล้มล้มล้มมาตีซ้ำเอาชิบหายไม่โดนอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห สุดยอดมา อ๋อ ต้องมาสู้ไอ้พวกนี้ใหม่อีกชีวิตทำด้วยอะไร ฮะทำด้วยอะไร ทำด้วยอะไรอย่าพึ่งมาอย่า มาเลย มาเลย อย่างนั้นอย่างนั้นตีเยอะๆอย่าพึ่งโอ้หลบแป๊บ มา ตีเข้าไปตีอย่าโอ้ มา เข้ามาอย่าตี โอ้สวยงามเหลือเกินยัด เบื่อจริง กระโดดลงมาอยู่นั่นแหละฮะเอาไปอีกดอกแล้วก็รีบกิ้งหนีครับไม่งั้นจะโดนแส้ฟาดได้นะฮะ มาเลยฮะ ผมว่าไปสู้ตรงนู้นดีกว่าโอ้ เกือบไปแล้ว มานี่มานี่ สู้บนสะพานเลยฮะมาเลยมาเลยเอาเว้ยจังหวะนี้ เอาทำไมโดนตัวเดียววะอย่าพึ่ง สุดยอดสุดยอด นี่ยังไม่ได้เจอบอสอะไรเลยนะ นี่มอนแค่นี้ก็ไปยังไม่ถึงไหนแล้วเนี่ยฮะทำเสียเวลาเหลือเกินนะฮะอย่า ทำ อย่างนี้โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วฮะเอาแล้วครับอย่าไปตีโอ้โห ไม่ต้องชงต้องใช้แล้วครับโล่เนี่ยฮะนี่แน่ นี่แน่นี่แน่อย่าพึ่งตีอย่าพึ่งตีโอเค บีบแป๊บนะ เสริมพลังครับจากนั้น ตีครับตีลงไปตัวหนึ่งอย่าพึ่งมาอู้อู้อู้ เอาสิเอาสิไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองหรือเปล่าจังหวะนี้ไปแล้วสามโอ้ ล้มมันให้ได้ครับแล้วเราก็จะรู้ว่าหลังม่านหมอกนั้นเป็นตัวอะไรครับมา ตีเข้ามา ตีเข้ามาตีเข้ามาอุ้ยมีอีกมีอีกก็สวนเข้าไปล้มล้มล้ม มาเอาอีกเอาอีกโอ้โหมีอย่างนี้ด้วย เป็นการสวนกลับที่ทันควันจริงๆ มาเอาอีกเอาอีก อุ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาติดติดติด ไม่ติดแล้วชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โห เข้ามาเลยฮะ บอกให้เข้ามาไงชิบหายมี ล้มล้มเอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่าเอาอีกก็ไม่บอกสวนมาเลยแล้วกัน อย่างนี้อย่างนี้อ่ะอีกทีอีกที อีกที ตีเข้ามาเอาอีก อย่างนั้นอย่างนั้นขอสวนน้องอุ้ยชิบหายทำไมไม่โดนละอุ้ยอุ้ย ขอรับความขอบคุณจาก CVD International ด้วยครับในที่สุดนะฮะ ข้างหลังนี่ก็อุ้ย โอ้ เอาจริงมันเนี่ย อะไรครับ โอ้ รถม้าลำปาง ม้าสองหัวกับอัศวินหนึ่งตัว โอ้ my god โอ้ยังไงไปแล้วหนีหรือเปล่า มีการประกอบร่างที่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูไม่เล่นเลย